สวัสดีครับ แฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับ Football Life ที เอช ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลกับพ่ออุ้มแอดเป็นเจ้าของช่องคนเก่าคนนี้คนเดิมครับพี่น้อง เอ๊ะยังไง เอ๊ะทำไม เอ๊ะมันทำแม่งทำแม่ง มันเกิดอะไรขึ้น ติ๊กตอกติ๊กตอก ไม่ใช่แอป TikTok นะครับ ไปเจอข่าวมาข่าวหนึ่ง ในข่าวเขาบอกว่า มีบ่อนรับ แทงพนันที่ถูกกฎหมาย ชื่อ Betfair Betfair อ้าวใครอยากรู้ไปตามหากันเอาเอง จู่ๆมีการออก อัตราต่อรองการย้ายทีมของ ไม่ใช่ติโมแวร์เนอร์ครับ ของ ของณเดชน์คูกิมิยะเอ้ยไม่ใช่ณเดชน์เอ้ยเออซาดิโอมาเน่ เฮ้ยจะบ้าไปไหนอ่านข่าวแล้วมึน นะ มีการออกอัตราต่อรองของซาดิโอมาเน่ว่า มีโอกาสที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เรียกว่าลดอัตราต่อลดอัตราต่อรองลงมา จากเดิม แทงหนึ่งจ่ายสามสิบสามไม่รวมทุน ล่าสุด ลดลงมาหัวภาพเลยพี่น้องเป็น แทงสี่จ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุน <coughs> กลายเป็นว่า เรอัลมาดริด ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมที่ผม <laughs> นะ กลายเป็นเต็งหนึ่งขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับในการที่จะได้ตัวของซาดิโอมาเน่พี่ณเดชน์ของเหล่าเดอะคอปเราไปร่วมทีม เต็งสอง เป็นยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์กแมง เต็งสาม ยักษ์ใหญ่จากสเปนอีกหนึ่งทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา โดยมันมีมันมีเจ้าหน้าที่นะมีเจ้าหน้าที่ผู้บริหารของ บ่อนรับพนันที่ถูกกฎหมายเบทแฟร์เนี่ยออกมาให้ข่าวว่า ตอนนี้ มีคนแห่ไปแทง แทงช่องการย้ายทีมของซาดิโอมาเน่เนี่ยว่าจะไปเล่นทีมไหนทีมไหนมีคนแห่ไปแทงช่องว่ามาเน่จะไปมาดริดแน่ๆซัมเมอร์นี้ ก็เลยมีการลดอัตราการต่อรองลงมาจากเดิมหนึ่งจ่ายสามสิบสามไม่รวมทุนเป็นสี่จ่ายสามสิบสามไม่เออเป็นสี่จ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุน ก็คือโดด ราคามันหล่นฮวบฮาบทำแม่งทำแม่งตอนนี้ผมเชื่อว่าสำนักข่าวหลายที่เนี่ยจับตาดูกันอย่างใกล้ชิด แต่ผมไม่เชื่อนะผมยังไม่เชื่อต่อให้มัน แทงหนึ่งจ่ายร้อยหรือแทงร้อยจ่ายหนึ่งผมก็ยังไม่เชื่อนะ <laughs> เป็นคนอะไรที่เป็นคนที่เชื่ออะไรค่อนข้างยากหน่อย ติดตามมาต่อไปครับว่าณเดชน์คูกิมิยะของเราเอ้ยไม่ใช่พี่ณเดชน์ซาดิโอมาเน่ของพวกเราเนี่ยจะยังได้อยู่ที่รั้วแอนฟิลด์ไหมนะครับ เจ้าหน้าที่ของเบทแฟร์เขาออกมาให้ผลเพียงแค่ว่า ภายในระยะเวลาสองเดือนข้างหน้าเนี่ยยังไงซาดิโอมาเน่ก็น่าจะได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลอยู่แล้ว และหลังจากนั้นก็คงจะย้ายไป หาความสำเร็จอื่นๆ ผมก็ไม่รู้จะไปหาความสำเร็จที่ไหนนะระหว่างแชมป์ลาลีกาสเปนกับแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่รู้อันไหนมันดูยิ่งใหญ่กว่ากันเนาะ ถ้าจะว่าอยากได้เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหรอ ก็ได้กับลิเวอร์พูลแล้วนะหรือยังไงไม่รู้เหมือนกัน คนที่จะตอบได้คือซาดิโอมาเน่แหละนะมันคงไม่มีใครติดตามติดตามว่า ข่าวนี้มันถามว่าจริงไหมมันจริงนะข่าวนี้จริงนะครับมีการลดอัตราต่อรองจริงนะครับจริงนะเด็กลิเวอร์พูลจริงนะฟังดูตาผมด้วยนะจริงครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วมันจะเป็นจริงหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง พบกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยตอนนี้ฟุตบอลเริ่มกลับมาแล้ว ฟุตบอลบุนเดสลีกาแข่งแล้วนะผมก็มานั่งบรรยายด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีประเด็นอะไรเข้ามาคุยกันช่วงนี้ ดูแลสุขภาพกันด้วยขอบคุณครับ อืม